ศรีลังกากำลังเผชิญกับวิกฤตเศรษฐกิจครั้งใหญ่รุนแรงที่สุดในรอบ เจ็ดสิบสี่ ปีนับตั้งแต่วันที่ได้รับเอกราชจากอังกฤษนะคะ โดยเฉพาะสภาพของรัฐบาลที่อาจจะไม่ต่างจากที่เรียกว่าถังแตก ไม่มีเงินตราต่างประเทศมากพอที่จะนำเข้าน้ำมัน ขณะที่ความโกรธแค้นของประชาชนก็ยังอยู่ที่ความไม่พอใจตระกูลราชาปักษา ซึ่งเป็นตระกูลที่กุมอำนาจทางการเมืองมาหลายทศวรรษ ถึงแม้จะมีรัฐมนตรีจำนวนหนึ่งลาออกไปแล้วก็ตามค่ะ
นักศึกษาที่ออกไปประท้วงที่กรุงโคลัมโบ ผลักดันเจ้าหน้าที่ตำรวจผ่านเครื่องกีดขวาง พวกเขาเรียกร้องให้จับกุมและปลดโกตาบายาราชาปักษาออกจากตำแหน่งประธานาธิบดี การประท้วงยืดเยื้ออยู่นาน มีทั้งนักศึกษาผู้ชายและผู้หญิงเป็นร้อยคน ถือธงสีดำ เดินไปตามท้องถนนบริเวณใจกลางกรุงโคลัมโบ ตะโกนต่อต้านรัฐบาลอย่างหนัก หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจยิงแก๊สน้ำตาและปืนฉีดน้ำเพื่อสลายการชุมนุม มีพระสงฆ์ไปร่วมชุมนุมด้วย ผู้ประท้วงคนหนึ่งตะโกนว่ารัฐบาลคือผู้ก่อการร้าย
Sri Lankan government, they're killing the young people. This is right or wrong. They are terrorists. Gotabaya is terrorist. Rajapaksa is terrorist. We, we don't need like this leaders. We kill up. We don't give up these people. We want to be throw out this Rajapaksa family and the two hundred twenty-five leaders in Sri Lanka out of Sri Lanka. They are thieves. They are the terror terrorists in Sri Lanka.
ศรีลังกากำลังเผชิญวิกฤตเศรษฐกิจอย่างหนัก ซึ่งเป็นผลกระทบจากโควิด สิบเก้า เศรษฐกิจย่ำแย่เพราะพึ่งพาการท่องเที่ยวเป็นหลัก ขณะที่ราคาน้ำมันพุ่งสูง ปั๊มน้ำมันหลายแห่งไม่มีน้ำมันให้เติม คนขับรถรับจ้างต้องเข้าคิวยาวไม่ต่ำกว่า หกถึงเจ็ด ชั่วโมงเพื่อรอน้ำมัน ความวุ่นวายทางเศรษฐกิจเป็นผลจากการบริหารงานผิดพลาดของตระกูลการเมืองราชาปักษาที่ครองอำนาจหลายทศวรรษ มีอยู่ช่วงหนึ่งที่แพ้การเลือกตั้ง และกลับเข้ามาบริหารประเทศ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้เกิดวิกฤตเศรษฐกิจ ย้อนกลับไปเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมที่ผ่านมา เกิดการประท้วงครั้งใหญ่ จากที่เริ่มต้นด้วยความสงบ กลายเป็นความรุนแรง เมื่อประชาชนชุมนุมกันเรียกร้องให้แกนนำนักการเมืองจากตระกูลราชาปักษาลาออก เหตุการณ์ในวันนั้น ตำรวจยิงแก๊สน้ำตา ใช้เครื่องฉีดน้ำขนาดใหญ่สลายการชุมนุม ขณะที่ผู้ประท้วง ตอบโต้ด้วยการขว้างปาก้อนหินใส่ และจุดไฟเผารถของตำรวจและทหาร ท่ามกลางแรงกดดันต่อตระกูลราชาปักษา รัฐมนตรี ยี่สิบหก คนประกาศลาออกยกคณะไปก่อนหน้านี้ ยกเว้นมหินทาราชาปักษา นายกรัฐมนตรีกับน้องชาย หรือประธานาธิบดีโกตาบา
මූලිකම
ยา
වගකීම වන්නේ
ยังอยู่ในตำแหน่ง
සියලුම.
แต่ในวันที่ เก้า พฤษภาคมที่ผ่านมา มหินทาราชาปักษาลาออกเช่นกัน นายกรัฐมนตรีคนใหม่ที่เข้ามาทำหน้าที่คือรานินวิกรมสิงเห ผู้นำฝ่ายค้านและเป็นอดีตนายกรัฐมนตรี ห้า สมัย หลังจากได้รับตำแหน่ง
කෙසේ වුවත්
เขา กล่าวสุนทรพจน์กับประชาชน
ඉදිරි මාස කීපය
ว่า
ඔබට මට ජීවිතයේ දුෂ්කරම කාල පරිච්ඡේදය ගත කරන්නට සිදුවේවි.
ขอให้อดทน และจุดที่เลว ร้ายที่สุดยังไม่เกิดขึ้น
කෙසේ වුවත් ඉදිරි මාස කීපය ඔබට මට ජීවිතයේ දුෂ්කරම කාල පරිච්ඡේදය ගත කරන්නට සිදුවේවි. එයට අපි සියල්ලෝම කැපවීමෙන් මුහුණ දිය යුතුයි. මම ජනතාවට කරුණු සඟවා බොරු කීමට කිසිසේත් කැමති නෑ. භයානක වුවත් අප්‍රසන්න වුවත් මේකයි ඇත්ත තත්ත්වය. කෙටි කාලීනව අපි මුහුණ දෙන්න යන්නේ ගෙවි කාලයටත් වඩා දුෂ්කරම කාලයකට. මේ වෙලාවේ අපට තිබෙන්නේ දුක් කම්කටොළු විතරයි. ඒත් මේ තත්ත්වය කෙටි කාලීනයි. ඉදිරි මාස කීපයේදී අපේ මිත්‍ර රටවල උපකාරය සහ සහයෝගය අපට ලැබේවි. ඔවුන් මේ වන විටත් අපට උදව් කරන්න පොරොන්දු වෙලා තියෙනවා. ඒ සඳහා ගතවන මාස කීපය අපට ඉවසීමෙන් දරා ගන්නට ඉන්නම වෙනවා. නමුත් අපිට මේකෙන් ගොඩ යන්න පුළුවන්. ඒ සඳහා අපිට අලුත් මාර්ගයක යන්න වෙනවා.
ปัจจัยที่ส่งผลให้เกิดวิกฤตเศรษฐกิจของศรีลังกา เกี่ยวข้องกับการใช้เงินงบประมาณของรัฐอุดหนุนราคาน้ำมันเชื้อเพลิงในประเทศ และการสั่งห้ามนำเข้าปุ๋ยเคมี ซึ่งส่งผลกระทบต่อภาคเกษตรกรรมอย่างหนัก นายกรัฐมนตรีคนใหม่เตือนแล้วว่าจะเกิดปัญหาขาดแคลนอาหาร ขณะที่รัฐบาลระบุจะซื้อปุ๋ยเพิ่มขึ้นเพื่อให้เกษตรกรในรอบการเพาะปลูกถัดไป ศรีลังกากำลังเผชิญปัญหาเงินทุนสำรองระหว่างประเทศไม่พอ ขาดแคลนน้ำมัน ยารักษาโรค แก๊สหุงต้ม และแทบจะไม่มีกิจกรรมทางเศรษฐกิจ ผู้ว่าการธนาคารกลางระบุว่าได้รับเงินกู้จากธนาคารโลก เพื่อเป็นเงินตราต่างประเทศ นำเข้าน้ำมัน และแก๊สหุงต้มไปได้ก่อนจำนวนหนึ่ง แต่คาดว่าจะต้องรออีกระยะกว่าการขนส่งจะไปถึง คาดว่าปัญหาเงินเฟ้ออาจจะสูงถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในช่วง สองสาม เดือนข้างหน้า เดือนเมษายนที่ผ่านมาเงินเฟ้อสูงถึง ยี่สิบเก้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ขณะที่ราคาอาหารแพงขึ้น สี่สิบหกจุดหกเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีก่อนหน้า โฆษกของกองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือ ไอ เอ็ม เอฟ ระบุว่ากำลังติดตามสถานการณ์ในศรีลังกา และคาดว่าจะสรุปผลการหารือเรื่องการให้เงินกู้ในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม